สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนไทยอันดับโลกพุ่งนะครับหลังเทพบิวคว้าเหรียญประวัติศาสตร์ศึกใหญ่ระดับโลกที่เยอรมัน กระโดดจาก เก้าสิบแปด ขึ้นไปเป็น ห้าสิบสอง ของโลกเป็นครั้งแรก บิวภูริพลบุญสอนนะครับปรมกฏดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของทีมชาติไทยนะครับสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งในเวทีระดับโลก คว้าเหรียญเงินจากการแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย ในมหกรรมกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อน สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศเยอรมนีที่ผ่านมา แม้จะออกตัวได้ไม่ดีนักในรอบชิงชนะเลิศแต่ภูริพลก็อาศัยความเร็วและความแข็งแกร่งไล่แซงคู่แข่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองด้วยเวลา สิบจุดสองสอง วินาที คว้าเหรียญเงินมาครอบครองได้สำเร็จนะครับและเป็นเหรียญแรกในประวัติศาสตร์ของเจ้าตัวบนเวทีระดับโลกรายการนี้ จากผลงานดังกล่าวครั้งนี้นะครับทำให้คะแนนสะสมโลกของภูริพลเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า คะแนนส่งผลให้อันดับโลกของเขาในประเภท หนึ่งร้อย เมตรชายขยับจากอันดับ เก้าสิบแปด ขึ้นมาอยู่อันดับที่ ห้าสิบสอง ของโลกเป็นครั้งแรกแล้วจากการจัดอันดับของสหพันธ์กีฬานานาชาติ World Athletics นะครับ สุดยอดไปเลยนะฮะ ในรอบเอเชียนะครับภูริพลยังคงรั้งอันดับที่ห้าของทวีปนะครับเป็นรองเพียง อับดุลฮาฮิมซานีบราวและ ฮิโรกิยากากิตะจากญี่ปุ่นอัลลีบาลาซูรีจากโอมานและ เซีย เจินเย่จากจีนทั้งนี้ภูริพลบุญสอนนะครับเป็นเจ้าของสถิติประเทศไทยและเจ้าของสถิติโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีในระยะ หนึ่งร้อย เมตรด้วยเวลา สิบจุดศูนย์หก วินาทีซึ่งทำได้ในรอบรองชนะเลิศเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง และยังเคยทำเวลาได้ถึง สิบจุดสอง วินาทีในรอบชิงชนะเลิศของรายการเดียวกันแม้จะไม่สามารถบันทึกเป็นสถิติได้อย่างเป็นทางการเนื่องจากแรงลมเกินเกณฑ์บวก สองจุดสี่ แต่ความสำเร็จล่าสุดนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของนักวิ่งหนุ่มไทย เทพบิวภูริพลบุญสอนบนเวทีกรีฑาระดับโลกนะครับ ได้ใจสุดๆโคตะมิโอระนักมวยดังญี่ปุ่นโพสต์ภาพธงชาติไทยโบกสะบัดพร้อมแคปชั่นส่งกำลังใจถึงคนไทย นักชกญี่ปุ่นประกาศชัดไทยคือบ้านหลังที่สองของผมวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโคตะมิโอระ นักมวยชื่อดังชาวญี่ปุ่นสุดหล่อของเราผู้ผูกพันกับประเทศไทยอย่างลึกซึ้งโพสต์ภาพธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่เหนือปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์พื้นที่ที่เพิ่งเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างกองทัพไทยกับกัมพูชาพร้อมเปิดเพลงชาติไทยประกอบภาพอย่างภาคภูมิการเคลื่อนไหวของนักมวยชื่อดังรายนี้ได้รับความสนใจอย่างมากหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทหารจากกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์รอจุดสามหนึ่งรอ สามารถยืนหยัดปกป้องพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายได้อย่างแข็งแกร่งแม้จะถูกกดดันจากฝั่งกัมพูชาก่อนที่ข้อตกลงจะหยุดยิงระหว่างสองประเทศจะมีผลในเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา โคตามิอุระนะครับซึ่งเคยเข้าแคมป์ฝึกมวยไทยกับบัวขาวบัญชาเมฆและเคยกล่าวถึงประเทศไทยว่าเป็นบ้านหลังที่สองของเขาโดยโพสต์ผ่านข้อความ แอท โคตะมิอุระ Official ระบุว่าผมหวังว่าสงครามจะสิ้นสุดลงในไม่ช้าผมสวดมนต์เสมอและตลอดไปเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของทุกคนในประเทศไทยผมรักบ้านหลังที่สองของผมประเทศไทย ข้อความดังกล่าวกลายเป็นที่กล่าวถึงอย่างอบอุ่นในโลกออนไลน์โดยชาวไทยจำนวนมากแสดงความซาบซึ้งกำลังใจจากมิตรชาวญี่ปุ่นคนนี้ที่ยังคงส่งแรงสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องในยามที่ประเทศไทยเผชิญวิกฤตทางด้านชายแดนนะครับ โค้ชเตี้ยไม่ค้านไทยลีกปรับโควต้าต่างชาตินะครับและหาทางออกให้เด็กไทยเพื่ออนาคต โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับกุนซือใหญ่ของพีทีประจวบ เอฟ ซี ไม่ค้านไทยลีกปรับโควต้านักเตะต่างชาติลงสนามมากขึ้นแต่แนะทุกฝ่ายหาทางเพื่อช่วยพัฒนาเด็กไทย จากผลงานของทีมฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับที่เพิ่งจบลงไปในทัวร์นาเมนต์แมตช์ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศอินโดนีเซียโดยการคว้าอันดับที่สามเป็นสมัยที่สองติดต่อกันและไม่ได้แชมป์รายการนี้มาเป็นระยะเวลานานถึง ยี่สิบ ปีแล้วท่ามกลางฟอร์มการเล่นของนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยส่วนใหญ่มองว่ายังคงไม่ดีพอ ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการที่นักเตะไม่ใช่ตัวเลือกหลักกับต้นสกัดของตัวเองทำให้มีโอกาสลงสนามและสัมผัสเกมน้อย นอกจากนี้ยังมีบางส่วนนะครับมีความกังวลกับการที่ไทยลีกหนึ่งประกาศกฎลงทะเบียนนักเตะต่างชาติใหม่โดยสามารถลงทะเบียนผู้เล่นต่างชาติได้สูงสุดถึงเจ็ดคนและสามารถลงสนามได้ถึงห้าคนส่วนนักเตะที่เป็นโควต้าอาเซียนสามารถลงทะเบียนไม่จำกัดส่งผลให้ลงสนามได้สองคนทำให้หนึ่งในหนึ่งแมตช์จะมีผู้เล่นที่ไม่ใช่นักเตะไทยลงสนามได้ถึงเจ็ดคนยิ่งปิดโอกาสของนักเตะไทยรุ่นใหม่ที่เบียดตำแหน่งในการลงสนามสร้างประสบการณ์ให้กับตัวเองและจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพนักเตะทีมชาติไทยด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะฮะอดีตกองกลางทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันรับตำแหน่งผู้หัวหน้าผู้สอนต่อพิฆาตพีทีประจวบ เอฟ ซี เผยว่าเมื่อกฎการลงทะเบียนและการส่งผู้เล่นต่างชาติลงสนามออกมาแล้วคงต้องยึดตามมติของสมาชิกไทยลีก ส่วนในระยะยาวจะส่งผลกระทบกับทีมชาติไทยหรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องหาคำตอบร่วมกัน เรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วว่าหลายฝ่ายต้องช่วยกันประเมินว่าในอนาคตการลงทะเบียนนักเตะต่างชาติแบบนี้มันสะท้อนอะไรกลับไปยังนักเตะเยาวชนของทีมชาติไทยมากน้อยเพียงใดจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ส่วนตัวผมเองไม่ได้บอกว่าคัดค้านเพียงแต่อยากให้ดูความเหมาะสม ของการสร้างนักฟุตบอลก่อนเพราะอย่าลืมว่าถ้าเมื่อไรฟุตบอลทีมชาติไทยไปไม่รอดฟุตบอลลีกก็ย่อมเจอความยากลำบากเช่นกันเพราะการจะหาสปอนเซอร์เข้ามาช่วยเป็นเรื่องยากเมื่อกฎออกมาแล้วผมก็เชื่อว่าทุกสโมสรโค้ชทุกคนอยากลองอยากสร้างแบบแผนการเล่นที่แตกต่างออกไปจากเดิมแต่ต้องมองถึงโอกาสและเวทีของเด็กไทยเมื่อมีน้อยลงเราจะทำยังไงให้เด็กพวกนี้พัฒนาตัวเองได้กุนซือมากประสบการณ์กล่าวปิดท้ายนะครับ มิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์นะครับเผยก่อนซ้อมบอลหญิงไทยชุดใหญ่ยูเลียเกลนนิงนะครับเผยความพร้อมล่าสุดของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการฝึกซ้อมเพื่อลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันห้า ณ ระหว่างที่ หก ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ณ เมืองไฮฟองประเทศเวียดนามนะครับ มิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์นะครับจากสโมสร วันเดซ่า เอสซีเปิดใจก่อนฝึกซ้อมว่ารู้สึกตื่นเต้นดีใจมากค่ะที่ได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกที่ผ่านมาก็ซ้อมกับทีมสัปดาห์แรกค่อนข้างหนักหน่อย ทุกคนในทีมก็อดทนและสู้ไปด้วยกันค่ะ ทุกคนสนิทสนมกันดีมากมีความรักและช่วยกันได้ดีค่ะพยายามเข้าใจแท็กติกและความหมายที่โค้ชบอกให้เราเล่นจะสามารถทำให้ทีมออกมาดี ประสบการณ์จากต่างประเทศของหนูหวังที่จะนำมาช่วยทีมในเรื่องของการคิดเร็วทำเร็วค่ะ ส่วนตัวก็สนิทกับทุกคนในทีมนะคะเพราะหลายคนก็มาจากทีมชุดอยู่ ยี่สิบ ปีซึ่งเรารู้จักกันมาก่อนแต่กับพี่ๆทุกคนก็สนิทเหมือนกันค่ะหนูคิดว่าตัวเองยังมีหลายๆอย่างที่ต้องปรับและอยากที่จะพัฒนาขึ้นทั้งการเล่นให้รวดเร็วขึ้นพยายามแข็งแรงให้เท่ากับพี่ๆทุกคนมีความพร้อมและฝึกซ้อมกันได้อย่างดีมากๆค่ะเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าทุกคนพร้อมไปกับการชิงแชมป์อาเซียนที่เวียดนามค่ะยูเลียนกล่าว สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันห้า รอบเป็นกลุ่มสาย เอ มีหนึ่งนี้นะครับวันที่ หก สิงหาคมนะครับพบกับอินโดนีเซียตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดสองศูนย์ นาฬิกาณ สนามรัชชัยสเตเดียมวันที่ เก้า สิงหาคมพบกับกัมพูชาเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกาณ สนามไลซัสสเตเดียมวันที่ สอง สิงหาคมพบกับเวียดนามตามเวลาประเทศไทย สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาณ สนามไลซัสสเตเดียมนะครับ ก็ถ่ายทอดสดทางททบห้า เอช ดี เพจไทยวูแมนฟุตบอลและก็ เอฟ เอ Thailand นะครับก็เป็นกำลังใจกับสาวๆนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าคนที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ